ขอนอบน้อม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย จตุกนิบาต เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ แปด สังเวชนียสูตร ว่าด้วยสังเวชนียสถาน ข้อ หนึ่งร้อยสิบแปด ภิกษุทั้งหลาย สังเวชนียสถาน สี่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่กุลบุตร ผู้มีศรัทธาควรไปดู สังเวชนียสถานสี่แห่ง อะไรบ้าง คือ หนึ่ง สังเวชนียสถานที่กุลบุตร ผู้มีศรัทธาควรไปดู ด้วยระลึกว่า ตถาคตประสูติในที่นี้ สอง สังเวชนียสถานที่กุลบุตร ผู้มีศรัทธาควรไปดู ด้วยระลึกว่า ตถาคต ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในที่นี้ สาม สังเวชนียสถานที่กุลบุตร ผู้มีศรัทธาควรไปดู ด้วยระลึกว่า ตถาคต ทรงประกาศธรรมจักร อันยอดเยี่ยมในที่นี้ สี่ สังเวชนียสถานที่กุลบุตร ผู้มีศรัทธาควรไปดู ด้วยระลึกว่า ตถาคต เสด็จดับขันธปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุในที่นี้ ภิกษุทั้งหลาย สังเวชนียสถาน สี่แห่งนี้แล เป็นสถานที่ที่กุลบุตร ผู้มีศรัทธาควรไปดู สังเวชนียสูตรที่แปด จบ